สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ หลังจากที่เรารอมาแสนนานนะครับ ในที่สุดนะฮะเราก็สามารถใช้ ไลน์ นะครับในส่วนของตัวบัญชีเดียวกัน สอง อุปกรณ์ ทั้งสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนะครับเหมือนตัว Apple ได้แล้วนะฮะหลายคนที่ใช้อุปกรณ์ Android อยู่ก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าถ้าเรามีอุปกรณ์สมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งแล้วเราอยากใช้ ไลน์ บัญชีเดียวกัน สอง อุปกรณ์ ไม่สามารถทำได้ ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะมี ไลน์ Lite เราสามารถลงชื่อในส่วนของตัว ไลน์ Lite บนอุปกรณ์หนึ่งได้นะครับแต่ว่า ไลน์ Lite เขาปิดเซิร์ฟเวอร์ไป ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ Kiwi Browser Kiwi Browser เป็นการติดตั้ง extension ของตัว Chrome นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดนะฮะ ก็คือไม่สามารถรับสายได้ ฟีเจอร์ต่างๆ ก็จะตัดทอนออกไป รวมถึงถ้าเราไม่ได้ใช้งานสักพักหนึ่ง มันต้องเด้ง มันจะเด้งหลุด เราต้อง ลงชื่อเขาใช้งานใหม่นั่นเองนะครับ แต่คราวนี้นะครับ ไลน์ เขาออกอัปเดตใหม่ เป็นเวอร์ชัน สิบห้าจุดสามจุดศูนย์ ขึ้นไป จะรองรับการใช้งานนะฮะสองอุปกรณ์ได้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของตัว Develop พัฒนาใกล้จะปล่อยแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากดาวน์โหลดก่อนนะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดนะฮะ เข้าไปที่ตัว Google ได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปคำว่า เอ พี เค Pure นะครับ มันมีเว็บไซต์ดาวน์โหลดเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ผมแนะนำแอปนี้ก็ใช้งานง่ายไม่ยากอะไรนะครับ หลังจากนั้นแตะที่เว็บไซต์ เอ พี เค Pure เลย หรือเราจะโหลดแอป เอ พี เค Pure ก็ได้นะ แต่นี่ผมเข้าเว็บเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างๆ ตัว ไลน์ เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนแอปยอดนิยมอยู่แล้ว เราก็แตะเข้าไปได้เลย แต่ถ้าใครหาไม่เจอแอปยอดนิยมนะครับ แตะที่แว่นขยายด้านขวาพิมพ์คำว่า ไลน์ ได้เช่นเดียวกันนะครับ ย้ำนะครับ จะต้องเป็น ไลน์ เวอร์ชัน สิบห้าจุดสาม ขึ้นไปนะครับ กดดาวน์โหลด อ่า พอกดดาวน์โหลดนะครับรอสักครู่ กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาจะบอกว่านี่ฮะ ไลน์ เวอร์ชัน สิบห้าจุดสามจุดศูนย์ นะฮะ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างๆนะครับ มันจะเจอในส่วนของตัวคำว่าดาวน์โหลด เราก็ติ๊กดาวน์โหลดได้เลยนะ พอดาวน์โหลดเสร็จเราก็ติดตั้งได้เลยนะครับ คราวนี้วิธีการติดตั้ง ถ้าเป็นตัวอุปกรณ์แท็บเล็ตหัวเว่ยติดตั้งอย่างไรนะครับ อ่า เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้ว จะได้ไม่เสียเวลา เข้าตัวจัดการไฟล์ แล้วก็เข้าไปที่ในส่วนของตัวดาวน์โหลดนะฮะเนี่ยที่เก็บข้อมูลก็ได้นะครับ เราก็เข้าไปที่ดาวน์โหลด เราจะเจอไลน์อยู่นะครับ เนี่ยผมโหลดสามสองครั้งนะ วิธีการก็คือกดค้างไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดคำว่าอื่นๆนะฮะ เลือกคำว่าเปิดในแอปนะฮะ แล้วก็เลือกคำว่าแอปอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เราสามารถเลือกได้ถ้าเป็นอุปกรณ์หัวเว่ยนะ ก็คือแอป Gallery ก็ได้ โปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจก็ได้ แต่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นนะ ก็สามารถเลือกโปรแกรมติดตั้งแพ็กเกจได้นะครับ ก็ติดตั้งได้เลย ผมจะเลือกไปแอป Gallery นะ ก็กดติดตั้งเข้าไปคราวนี้มันก็จะแตกไฟล์ แล้วก็เด้ง pop-up ให้เรากดติดตั้ง เราก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ เมื่อเรากดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลย เอามาเปิดพร้อมกันเลยครับ กดเปิดได้เลย คราวนี้นะครับ เราเลือกเข้าสู่ระบบ เดิมทีมันจะมีแค่อุปกรณ์หลักอย่างเดียวนะครับ คราวนี้พอเป็นเวอร์ชัน สิบห้าจุดสาม ขึ้นไป มันจะมีอุปกรณ์เสริมนะฮะ คราวนี้ผมจะติดตั้งบนแท็บเล็ตใช่ไหมครับ เป็นอุปกรณ์เสริมของผม อุปกรณ์หลักคือโทรศัพท์นะ ผมก็เลือกที่อุปกรณ์เสริมถูกต้องแล้วนะครับ คลิกตกลงเลย คราวนี้เหมือนเดิมครับ ก็เข้าที่โทรศัพท์มือถือนะฮะ เข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ เลือกสแกน คิว อาร์ Code กดสแกน แล้วก็มันจะเด้งให้กดเข้าสู่ระบบ กดเข้าสู่ระบบ เท่านี้เองนะครับ แล้วก็ใส่รหัสยืนยันนะครับ ให้ตรงกันนะฮะ หนึ่งสามห้า นะ ห้าสองหก นะครับ รหัสยืนยันจะเด้งมาที่ตัวมือถือ อ่า ในมือถือจะเด้งให้ใส่รหัสนะครับ ก็ใส่รหัสที่บนจอแท็บเล็ต แล้วกดข้าพเจ้ายอมรับ กดยืนยัน แค่นี้เองครับ มันจะซิงค์ข้อมูลแล้วนะฮะ เราก็สามารถใช้ ไลน์ เดียวกันนะครับ สอง อุปกรณ์พร้อมกันได้แล้วนะครับ ทั้งโทรศัพท์มือถือและก็ตัวแท็บเล็ตนั่นเองนะครับ โอ้โห ใครที่ใช้อุปกรณ์ Android อยู่ ผมเชื่อว่าน่าจะรอในส่วนของตัว ไลน์ บนแท็บเล็ตมานานแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ใครที่อยากจะใช้ก่อนนะฮะก็ลองทำตามวิธีนี้ได้นะครับ ส่วนถ้าใครไม่รีบจะรอโหลดจากในส่วนของตัวช่องทางที่เขาปล่อยมานะครับ อย่างตัว Play Store นะฮะ หรือว่าอื่นๆก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมมาแนะนำกันนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะฮะ เราการซิงค์ข้อมูลตอนนี้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเคนะครับ มันซิงค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไลน์ นะครับ หน้าตาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัวโทรศัพท์มือถือเลยนะฮะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองดูสักอันหนึ่งนะครับ โอ้นะครับ เหมือนกันเลยนะฮะ เหมือนกับในส่วนของตัวบนโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ที่อยากได้ ไลน์ นะครับ สอง ในส่วนของตัวอุปกรณ์นะฮะ พร้อมกันนะครับ นี่นะครับ โทรได้อะไรได้เหมือนกันเลยนะครับ หน้าตานี่ก็ใกล้เคียงกับตัวอุปกรณ์หลักเลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ที่อยากใช้ ไลน์ ในส่วนของตัวบัญชีเดียวกัน สอง อุปกรณ์นั่นเองนะครับ